กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพรรณสมาชิกวุฒิสภา ประการแรกก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมาธิการนะครับที่ได้กรุณาศึกษาเรื่องสำคัญเรื่องนี้ ซึ่งมีมิติที่หลากหลายและจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติถ้าทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยเวลาอภิปรายที่จำกัดผมจะอภิปรายใน3ประเด็นนะครับ อันที่1คือหลักการ อันที่2เนื้อหาประกอบเท่าที่เวลาอำนวย และอันที่3ก็จะเป็นข้อเสนอแนะหรือข้อสรุป โดยหลักการนะครับ ผมเห็นด้วยในหลักการใหญ่ ว่าควรถ่ายโอนภารกิจบางอย่าง ที่มีความเหมาะสม ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำไปดำเนินการ ตรงนี้ต้องเน้นนะครับว่าบางอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่าง และในภารกิจบางอย่างนั้นการถ่ายโอน จะมีความลำดับสำคัญเร่งด่วนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับจากการถ่ายโอนนั้น ในหลักการที่สำคัญก็คือ ภารกิจใดก็ตามที่ถ่ายโอนได้ง่าย เป็นลำดับแรก อันที่สองภารกิจใดที่ถ่ายโอนแล้วดีขึ้นกว่าอยู่ที่เดิม คำว่าดีขึ้นคือประชาชนผู้รับบริการได้รับบริการที่ดีขึ้น นี่คือหลักการ พอหลักการอย่างนี้ปั๊บไปดูประเด็นที่สองก็คือเนื้อหารายละเอียด ถ้าเราโอนโรงเรียนประถม ไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบจ.จะมีโอกาสที่จะดีขึ้น กับพี่น้องประชาชนมากกว่าการถ่ายโอนรพ.สต.ไปให้กับท้องถิ่น เพราะโรงเรียนประถมไม่ต้องส่งต่อ เบ็ดเสร็จในตัวเอง ครูในท้องถิ่นนักเรียนในท้องถิ่น เรียนในโรงเรียนของตนเอง พอถึงขั้นมัธยมก็เข้าโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด กว่าจะออกนอกจังหวัดก็เข้ามหาวิทยาลัย การถ่ายโอนภารกิจตัวอย่างเช่น โรงเรียนจึงถ่ายโอนแล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชัดเจนมากกว่าการถ่ายโอนสาธารณสุข การถ่ายโอนบางเรื่องยิ่งชัดเจนใหญ่ว่าท้องถิ่นควรทำเองเช่นขยะ ความปลอดภัยความสะอาดนะครับพวกนี้ เมื่อกล่าวถึงเรื่องสาธารณสุขนะครับ พระราชบัญญัติของการถ่ายโอนภารกิจเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2542 ตอนนั้นนะครับ สถานีอนามัยไม่ใช่โรงพยาบาล สถานีอนามัยเป็นจุดที่ไม่มีแพทย์ แล้วทำหน้าที่สองอย่างเป็นหลัก คือส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค อันนี้แหละครับจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่รัฐในตอนนั้นคิดว่าน่าจะถ่ายโอนภารกิจของสถานีอนามัยเพราะเขาทำสองเรื่อง ก็คือเรื่องส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคไปให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเสีย อันนั้นผมเห็นด้วยแล้วจะเหมาะ แต่วันนี้โลกเราเปลี่ยนไป 20 ปีประชาชนมีความต้องการสูงขึ้น ประชาชนไม่ประสงค์จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัด ต้องการจะรักษาในตำบลเลย สถานีอนามัยจึงไม่สามารถรองรับตรงนี้ได้ สถานีอนามัยจึงเปลี่ยนร่างครั้งใหญ่นะครับสำคัญนะครับ มันไม่ใช่ชื่ออย่างเดียวครับแต่มันเปลี่ยนภารกิจนะ จากสถานีอนามัยที่ทำการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพกลายเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งต้องทำการรักษาโรค กลายเป็นพันธกิจที่เคยตั้งใจจะโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันเปลี่ยนตัวที่จะโอนไปเรียบร้อยแล้วครับ จึงต้องทบทวนอย่างหนักเลยว่าสมควรจะโอนโรงพยาบาลที่มีการดูแลรักษาและจะต้องมีหมอลงไปเนี่ยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในขณะนี้หรือไม่ แต่ถ้าโอนสถานีอนามัยเมื่อปี 2542 เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคโดยไม่ได้รักษา อันนั้นชัดเจน ผมเนี่ยคิดว่าการโอนโรงพยาบาล จะทำให้เกิดปัญหา ประชาชนได้รับผลดีน้อยกว่าไม่โอนครับ เหตุก็เพราะว่าพอเริ่มเป็นโรงพยาบาล เขาตรวจเจอว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบ ผ่าไม่ได้ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลอำเภอ ขั้นตอนของการส่งคนไข้ไส้ติ่งหรือคลอดลูกที่คลอดไม่ได้ไปโรงพยาบาลอำเภอ พออยู่ในระบบเดียวกันคือระบบของสาธารณสุข การส่งต่อก็จะเป็นไปได้ดี การให้ความรู้การเอารถรับส่ง ซึ่งอบตเนี่ยอบจเนี่ยมีรถรับส่งได้แต่ระบบของการหาเตียงหมอที่รู้จักกันว่าจะดูแลคนไข้ยังไง ต้องยอมรับความจริงนะครับขนาดอยู่ในกระทรวงเดียวกันเนี่ยการส่งต่อเนี่ยยังมีปัญหาอุปสรรคพอสมควร ถ้าไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วปัญหานี้เกิดขึ้นแน่นอน แล้วนั่นแหละครับคือความหวั่นใจของกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่เพราะตัวเองจะเสียบุคลากรไปเสียงบประมาณไปเพราะบุคลากรงบประมาณที่ต้องยกให้ไปมันไปพร้อมกับภาระงานที่ลดน้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีใครในฝั่งสาธารณสุขนะครับที่รู้สึกว่าไม่อยากให้โอนเพราะว่าจะเสียบุคลากรเสียงบประมาณไม่ใช่ครับเพราะงานมันไปด้วย แต่วงการสาธารณสุขผมมั่นใจ 99% คิดถึงประโยชน์ของคนไข้ ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ถ้าโอนไปแล้วไม่มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับการดูแลรักษาที่ดีเราก็เลยไม่อยากให้โอน ผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่ชัดเจนมาก ในส่วนของประสบการณ์ที่ผมพบนะครับ กรรมาธิการสาธารณสุขได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปพบกับรพสต.2 แห่งในจังหวัดเดียวกัน แห่งหนึ่งบอกว่าโอนไปแล้วดี อีกแห่งหนึ่งโอนไม่ดี ปรากฏว่าแห่งที่บอกว่าโอนแล้วไม่ดีก็คือเขารักษาเยอะฮะ ส่วนแห่งที่โอนไปแล้วดีก็คือเขาไม่รักษาคน เขาทำแค่ป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ เห็นไหมครับ ชัดเจนกับที่ผมบอก ถ้าพันธกิจนั้นไม่รักษาโรค ไม่ต้องมีหมอ โอนไปแล้วดีครับ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งต้องมีหมอและต้องรักษาโรค โอนไปแล้วมีปัญหามาก ไม่มีเวลาพูดตรงนี้ ในประเด็นสุดท้ายก็คือข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะ ประการที่1 การโอนภารกิจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในประเด็นเฉพาะสาธารณสุขสมควรทบทวนใหม่ เพราะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมิใช่สถานีอนามัยเมื่อปี 2542 แล้ว ประการที่2ในการทบทวนนั้นให้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก คิดถึงกระทรวงสาธารณสุขเป็นรอง คิดถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นรอง และคิดถึงขวัญกำลังใจของบุคลากรทั้งสองฝ่ายเป็นรอง ขอให้เอาประโยชน์ของคนไข้ การดูแลรักษาเป็นหลัก ถ้ายึดหลักนี้ได้ จะต้องมีการทบทวนครับ ว่าพรบกระจายอำนาจปี 42 สมควรที่จะโอนภารกิจการรักษาพยาบาลนะครับ ไม่ใช่ภารกิจสาธารณสุขในการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพเท่านั้น ผมคิดว่านี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่อยากจะลุกขึ้นมาอภิปราย แล้วไม่ได้นัดหมายกับคุณหมอสองท่านก่อนหน้านี้เลยนะครับ เป็นความคิดที่อิสระโดยตรง แล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่สภาแห่งนี้จะได้ส่งเสียงออกไป โดยมีวิชาการเป็นหลักความเห็นเป็นรอง เพื่อประโยชน์ของคนที่จะได้รับจากการถ่ายโอนระบบสาธารณสุข ขอบคุณครับ